สบายดี มาวันนี้มาเจอกันอีกแล้ววันนี้สิพากันย่างลิ้นออมบาน <coughs> สงบสงบ <laughs> เห็นบ่ หมาเห่าแล้วให้แท้ให้ว่า อากาศดีดีมื้อนี้ ประมาณอ่าสิบแปดองศา สิบแปดดีกรี เห็นบ่บรรยากาศเห็นบ่อัน แบบสไตล์บ้านของเปบัส ประเทศเปบัส <laughs> งามงาม สิไปทางใดเนาะไปทางนั้น หรือว่าไปทางนี้ อืม ไปทางนี้ดีกว่า ส่วนหลายบ่อนอันนี้อยู่แล้วแบบมันปลอดภัยสินะแบบมันมิดจิลี แล้วก็มีทุกอย่างออมแอมอยู่นี่มีทุกอย่างนี่อันนี้ก็เป็นเดินแบบเออ เดินกีฬาสิเนี่ย ก็คือเป็นบ่อนเก่าแหละที่บ่อนเคยเฮ็ดคลิปวิดีโอมาแล้วมันเป็นแบบ เดินกีฬาประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์อะสิแล้วมีคนมามีคนมาลิ้นเต็มเขาจะแบบ มาฝึกอีหยังอะสินะแถวนี้ นี่ก็สิมีรถกันไปกันมาตลอด <laughs> โอ้ยกำลังหอนแล้วเดี๋ยวนี้ นี่มีโอกาสมาย่างลิ้นแล้วก็เลยสิเว้าอันเรื่องหนึงให้ฟังที่แปลกอ่ะคนฝรั่งเศสละแปลกอยู่ประเทศฝรั่งเศสว่าซั่นซะหรือว่าสิเป็นเฉพาะบ่อนอันที่บ่อนที่อันนี้อยู่ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเรื่องแปลกก็คือว่าเวลาที่เขาเจ้าบ่อยู่บ้านแล้วประตูบ้านต้องเปิด ปกติคนลาวเฮาถ้าอันถ้าบ่อยู่บ้านแล้วเนาะประตูบ้านต้องปิดแต่เขาเจ้าละประตูบ้านต้องเปิด ประตูบ้านกับแบบประประตูนอกเนี่ยประตูนอกบ้านประตูอ่าอย่างประตูหัวว่าซั่นซะบ่ได้แม่นประตูบ้านดอกเปิดหั่นแหละอันนี้ก็แปลกเพราะอันบ้านลาวเฮาละก่อนสิอ่าก่อนสิไปไสเนาะต้องปิดประตูบ้านเราสองรอบสามรอบก็ปิด แต่เขาละเปิดประตูอันประตูหัวไว้ละไป เพราะว่าก็คือว่ามันแบบ มันอ่าอหย่างมันเอารถออกไปง่ายอะสิเนี่ยเอารถออกไปง่ายแล้วก็เลยนั่นแหละ ก็แต่ก็เป็นเรื่องแปลกหนึ่งเลยเนาะเรื่องแปลก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเฮามาเดินน่ะสิแล้วเจอกันส่วนหลายก็แม่นแต่คนแก่แล้วเขาจะแบบนิสัยดีว่าซั่นการศึกษาดีว่าซั่นเขาจะก็สิทักทายสบายดีกัน ทุกคนบ่ถือว่าบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักหรือว่าฮู้จักอิหยังก็ต้องเว้าสบายดีต้องเว้า bonjour ว่าซั่นธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดา สิเฮ็ดอันหมูอันตำแครอทกินกับหมู หิวข้าวสามโมงครึ่งเลยยังบ่ได้กินข้าว เฮ็ดแบบนี้ใส่ใน oven อ่ะเพราะว่าอันนี้มักมักเฮ็ดอาหารมักปิ้งมักบ่มักทอดแล้วมักเอาใส่ใน oven นะเพราะว่าคานคานยืนเฝ้าใส่ oven แล้วก็เปิดไฟแล้วก็จับเวลามากินง่ายแล้วก็อีกอย่างเอาใส่ oven แล้วมันนุ่มหอนหนัก แป้งนัวก็สองปีละ สามหน่วย มักเล่นนี่อันนี้ อันนี้มักมักกินมักเล่นมัก <laughs> แซ่บ หวาน ถ้ากินกับสิหมดเลยเนี่ยโอ๊ยแซ่บเนาะ แห้งกินแห้งแซ่บ เป็นบ้า ได้แล้ว เป็นตาแซ่บแซ่บแซ่บแท้ได้นี่ ไปนั่งกินดีๆ เอามื้อนี้สาวติ๊กซีมาเล่าสู่ฟังว่าอัน มีเรื่องมาเล่าสู่ฟัง ก็คืออันเป็นคำถามย้อนฮิตอัน บ่บ่ได้แม่นคำถามจากคนอื่นคนไกลก็คือเป็นคำถามจากครอบครัวแล้วก็พ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องหั่นแหละก็คือเป็นคำถามช่วงมาฮอดประเทศฝรั่งเศสใหม่ๆปีทำอิฐว่าซั่นซะ ก็คือคำถามที่ว่า อ่าเป็นหยังจังเชื่อใจเควินเป็นหยังจังกานำเควินมาอยู่ประเทศฝรั่งเศสก็คือว่าเป็นหยังจังเชื่อใจเควินเป็นหยังจังกามาอยู่ประเทศฝรั่งเศสกับฝรั่งที่ฮู้จักกันเพียงแค่ปีปลายว่าซั่นซะอันนี้เป็นคำถามที่พ่อแม่พ่อแม่ของสาวติ๊กถาม แล้วก็อันตอนช่วงทำอิฐอันแม่ของสาวติ๊กถามว่าสิ อ่าบ่ย้านเควินตัวไปขายบ่อาสิได้หั่นแหละละมื้อนี้ก็เลยอยากมาเว้าสู่กันฟังว่าเป็นหยังสาวติ๊กจึงเชื่อใจเควินกามาอยู่ต่างประเทศกับเควินว่าซั่นซะ ก็คือมันมีหลายเหตุการณ์ที่เควินอัน เควินโซ่ให้ให้สาวติ๊กเห็นว่าโอเคเควินฮักสาวติ๊กเควินสิปกป้องสาวติ๊กก็สิเนี่ยบ่ว่าจากสถานการณ์ใดๆก็คือเรื่องทำอิฐที่สาวติ๊กเริ่มอ่าสิเชื่อใจเควินเริ่มฮู้ว่าโอเคผู้ชายคนนี้ฮักเฮาสินะก็คือมื้อนั้นท่านละพากันไปย่างลิ้นแต่ละแคมของแล้วเอารถจักรไปแล้วรถจักรเพ รถจักรเพแล้วบัดนี้ก็พากันเข้าไปในกะลารถเข้าไปในกะลารถอันแล้วบังเอิญว่ากะลารถตัวนี้แล้วเควินฮู้จักกับเจ้าของในแล้วแต่ว่าเป็น เป็นครั้งทำอีที่สาวติ๊กไปกับเควินเราเจ้าของกะลารถก็บ่เคยเห็นแล้วมื้อนั้นเจ้าของกะลารถเรามาลมกับเควินบ่ฮู้ว่าลมไปท่าใดให้แล้วเควินละหายหายว่าเอ้าอันนี้เป็นเมียค่อยบ่บ่บ่ต้องเว้าจังซั่นบ่ดีจังซี่ล่ะอันนี้เป็นเมียค่อยอยู่กันเกือบสองปีแล้วเมียค่อยคนที่ค่อยสิใช้ชีวิตนำจังซี่อันแหละอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ครั้งอีกก็คือเหตุให้สาวติ๊กเริ่มเชื่อเริ่มคิดว่าโอ้ผู้ชายคนนี้เขาพร้อมสิปกป้องเฮาถึงว่าสิเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสินั่นแหละเรื่องนี้ภูมิใจที่สุดเพราะว่าเควินเราบ่เคยเปิดโอกาสให้อันคนอื่นมาเว้าอันเว้าให้อันนี้เสียๆหายๆว่าซั่นซะแล้ววันนี้เหตุการณ์ล่าสุดก็คืออยู่อันอยู่ฝรั่งเศสนี่แหละอยู่อันอยู่ห้างอยู่ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ห้างเลอแคลร์มื้อนั้นท่านไปซื้อเครื่องแล้วเหตุเกิดอยู่อันบนจ่ายเงิน ช่วงนั้นอันสาวติ๊กมันลูกมันลูกสาวนี่ยังก่อนสิเกิดลูกสาวช่วงนั้นไปไปเดินซื้อเครื่องแล้วจะมาจ่ายเงินหลังจากนั้นมาท่าอยู่บนจ่ายเงินอยู่บนแคชเชียร์ล่ะ สาวติ๊กแล้วบอกเควินว่าวินว่าโอเคเขาอยากไปอยู่นั่งอยู่นอกท่าบ่ปวดขาเควินก็โอเคอ่าอันนี้เควินว่าโอเคแล้วสาวติ๊กก็จูงลูกจูงลูกสาวแล้วไปนั่งอยู่นอกท่าเราพนักงานพนักงานอันจ่ายเงินล่ะห้องขึ้นมาว่าเฮ้เฮ้เฮ้มาดามมาดามมาดามเว้าบ่ม่วนเว้าบ่ม่วนแล้วว่าเป็นเว้าบ่ม่วนที่สุดว่าบ่เฮาไปสินะแบบว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศสนั้นถ้าเจ้าบ่จ่ายเงินจะผ่านไปบ่ได้สิเนี่ยจะต้องไปทางนึงแต่มันมีทางใหญ่ต่างหาก แล้วเควินก็เควินเควินก็ตอบกลับไปว่าเฮ้นั่นเป็นเมียคอย แต่ช่วงนั้นสาวติ๊กก็บ่ฮู้หยังนะสาวติ๊กฮู้แต่ว่าเขาจะมีเรื่องกันน้อยนึงแต่ก็บ่ได้ฮู้หยัง เราบัดนี้เวลามาฮอดบ้านแล้วเควินเราเว้าสู่สาวติ๊กฟังว่ามีปัญหากันนะเพราะว่าอันผู้หญิงคนนี้เราบ่มักคนเอเชียสินะบ่มักคนต่างประเทศแล้วเราเว้าบ่ม่วนกับเจ้าแล้วค่อยก็เลยว่าเว้าบ่ม่วนกับเว้าบ่ม่วนตอบเราไปเควินแบบนี้แหละเควินเราเป็นคนแบบพร้อมบวกตลอดนะเราเป็นคนแบบว่าอันบ่อยากให้ไผมาเว้าให้ครอบครัวของเราสินะเราเราปกป้องครอบครัวตัวเองเราเว้าตลอดนั่นแหละก็มีมันมีหลายมันมีหลายเหตุการณ์ค่ะมันมีหลายก็เฮ็ดให้นี่มีความเชื่อใจแล้วก็แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าซั่นซะทำอิฐเขาก็เชื่อใจนอนแล้วบัดนั้นแล้วมันแบบก็คือว่าแล้วเวลาละเฮ็ดอันมันเวลามันช่วยพิสูจน์ให้เราเห็นคนว่าซั่นซะเพราะว่าคนคนนึงโดยเฉพาะผู้หญิงเขาก่อนสิตัดสินใจไปไปจากพ่อแม่แล้วไปจากประเทศไปบ่อนที่เฮาบ่เคยไปโอ้ยก็แม่นแล้วเฮาต้องใช้เวลาคิดหลายบ่แม่นว่าปุ๊บปุ๊บปั๊บมาเลยบ่ก็ต้องใช้เวลาตึกตองได้น้อยนึงก็หั่นแหละ ก็ช่วงทวีสาวติ๊กอธิบายให้ครอบครัวฟังอันโดนเติบได้เพราะว่าอันพ่อแม่ละมักมาถามแต่เราบ่ยานบ่บ่ยานบ่อะสินะ เควิน <laughs> เควินนั้นช่วงทวีเว้าเว้าสู่เควินเควินฟังเควินก็หัว เควินว่าโอ้แม่นไผสิซื้อเจ้าเด้เว้าเสียงดังสิตายว่าซั่น บ่มีไผซื้อดอกว่าซั่นเควินว่าเว้าตลกหั่นแหละพ่อแม่ยานอันพ่อแม่ยานผัวสิเอาไปขายพ่อแม่ยานลูกสิถึกตัวไปขายมาต่างประเทศว่าซั่นเพราะว่าพ่อแม่ก็มักฟังข่าวนี่ส่วนหลายแล้วผู้หญิงผู้หญิงลาวผู้หญิงไทยตัวถึกไปขายอยู่ต่างประเทศนี่แล้วก็เลยพ่อแม่ก็เลยยานท่านแหละอันนี้เป็นคำถามย้อนฮิตที่แล้วก็หมู่คู่บางคนก็ถามหมู่คู่ก็ถามคือกันเป็นหยังจังกาไปอะสินะก็หั่นแหละก่อนสิตัดสินใจย้ายมาอยู่ประเทศฝรั่งเศสถ้าสาวติ๊กบ่มั่นใจในตัวเควินสาวติ๊กก็บ่มาเพราะว่าใช้ชีวิตนำกันอยู่ลาวก็ช่วงนึงแล้วว่าซั่นบ่โดนแต่ก็ช่วงนึงเกือบสองปีเรื่องสำคัญเลยก็คือว่าอันระหว่างสาวติ๊กกับเควินแล้วมันบ่มันบ่เคยมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องตั้งแต่ตอนคบกันทำอิฐสาวติ๊กแล้วคบกับเควินก็เพราะว่าเพราะว่าอยากคบ มันมีเรื่องเล่าอ่ายาวน้อยหนึงว่าซั่นแต่ว่าบ่บ่เกี่ยวกับเรื่องเงินแน่นอนก่อนสิมาคบกับเควิน นั่นแหละ ก็เลยว่า แน่นอนถ้าว่าเฮาเว้าเรื่องผลประโยชน์เสียเพราะว่าก็หั่นแหละก็คือว่าอ่าระหว่างเควินกับสาวติ๊กแล้วบ่เคยมีเรื่องผลประโยชน์บ่เคยมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องแล้วก็เลยมันง่ายต่อการศึกษาเรียนรู้ใจกันแล้วมันง่ายต่อการเชื่อใจ เพราะว่าคือว่าอะไรให้ใจไปเขาก็จะเขาเจ้าก็ให้ใจมาซั่นซะมองง่ายๆก็คือสาวติ๊กเอ่อคบกับเควินแล้วบ่บ่บ่ได้เพราะว่าเพราะเงินบ่ได้หวังว่าคบฝรั่งเพราะว่าเงินบ่บ่มันบ่แม่นจังซั่นเพราะว่าสาวติ๊กเจอกับเควินเควินเราก็บ่ได้มีหยังอยู่นำกันตั้งแต่มือทำอิฐที่อยู่นำกัน เอ่อเริ่มเดือนทำอิฐหลังจากเดือนนึงประมาณอยู่กันเดือนนึงใช้เวลาเที่ยวอยู่เวียงจันทน์นำกันหลังจากนั้นแล้วเควินเราก็ไปเฮ็ดเวียกตอนแลงหั่นแหละสาวติ๊กเจอกับเควินเราเราบ่ได้โฮบเงินมาให้เราบ่ได้เราบ่ได้โซ่ว่าเราเป็นฝรั่งที่มีเงินหลาย เราโซ่สาวติ๊กตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราเป็นคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำหาเงินเดือนส่วนเดือนธรรมดาสินะหั่นแหละแล้วก็ตัดเรื่องเงินออกไปแล้วมันก็เลยแบบหายใจโล่งอะสินะเพราะว่าแน่นอนอ๋อบ่สร้างสิเว้าเพราะว่าเฮาบ่เคยเจอกับตัวจริงอะสิว่าแต่เคยฟังหลายคนเว้าถ้าว่ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องแล้วแม่นแล้วมันต้องอย่างน้อยนึงมันความเชื่อใจมันก็บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสินะแต่ว่าเฮาคบกันเฮามักกันเฮาคบเฮาฮักกันด้วยใจมันบ่มีเรื่องผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องมันก็เลยเชื่อใจเชื่อใจกันได้เพราะว่า ใจแหลกใจว่าซั่นซะหั่นแหละ อันนี้หั่นแหละทั้งหมดเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเหตุผลที่สาวติ๊กกากามาอยู่ต่างประเทศกับเควินกาตัดสินใจอันตามกลตามกลผู้ชายมาต่อยๆมาอยู่ประเทศเขาว่าซั่นซะทั้งๆที่ฮู้จักกันบ่ได้โดนทั้งๆที่เฮาเป็นคนลาวเป็นคนคนละภาษาเป็นคนละวัฒนธรรมว่าซั่นซะหั่นแหละก็ง่ายๆเหตุผลก็เท่านั้นแหละก็อยู่นำกันก็วะอยู่นำกันมีความสุขเท่านั้นแหละมีความสุขแล้วก็แล้วก็แล้วก็เรื่องแบบเควินล่ะแบบกับเรื่องแบบมีเล็กมีน้อยล่ะเรื่องแบบส่วนหลายแม่นแล้วเควินเราเฮ็ดเวียงฮ้องเพลงอยู่ลาวแม่นแล้วมีมันมีผู้สาวเข้ามาตลอดสิเนี่ยแต่เราบ่เคยสนใจ แต่ละเทื่อเราก็เว้าตลอดว่ามีเมียแล้วมีเมียแล้วสินะทุกคนมาถามเราก็ว่ามีเมียแล้วมีเมียแล้วทุกเทื่อบางทีเราไปฮ้องเพลงสิเราฮ้องเพลงเราเวลาอันมืดเวียงเราบ่กลับก็โทรบอกวิดีโอคอลนี่เมียคอยเมียคอยแล้วก็โซ่ให้คนเบิ่งสิก็หั่นแหละมันมีมันมีหลายเหตุผลที่เฮ็ดให้เชื่อใจกันเพราะว่าเรื่องเจ้าชู้เควินตัดไปเลยเลยบ่เราบ่เจ้าชู้ <laughs> นั่นแหละ มีโอกาสหลายเพราะว่าแน่นอนเฮ็ดเวียกฮ้องเพลงอยู่อ่ากลางคืนสถานที่กลางคืนมีหลายผู้สาวมาเข้าหาแน่นอน แต่เราบ่เป็นหยังจังนี้จังกาว่าว่าเราบ่สนใจก็เพราะว่าบางมื้อ เพราะว่าบางมื้ออันนี้ก็ไปอยู่กับเราไปนั่งหันกับเราว่าบางมื้ออันนี้ก็นำไปเฮ็ดเวียกกับเราบ่แม่นไปเฮ็ดเวียกกับเราไปนั่งเฝ้าเราฮ้องเพลงว่าซั่นซะเราก็บ่ได้สนใจเควินเราเป็นจังซั่นบ่สนใจก็คือบ่สนใจก็หั่นแหละอืมหั่นแหละเอ้าเว้าหลายก็สิเป็นอวยผัวอีกละสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายโอ้ย ก่อนสิไป อยากขอขอบใจหลาย ๆ ที่เข้ามากดอ่าติดตามสาวติ๊กเด้อดีใจหลายๆละที่มีคนมาติดตาม เพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อว่าซั่นซะเพราะว่าสาวติ๊กมาอยู่ต่างประเทศก็แบบ มันเป็นกำลังใจอันหนึงที่กำลังใจที่แบบดีหลายแต่อันนี้แบบบางทีเฮาบ่ฮู้จักกันแต่มาคอมเมนต์สบายดีอันนี้ก็ดีใจแล้วแบบว่าดีใจว่าซั่นซะแล้วก็มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปมีกำลังใจในการเล่าเรื่องว่าซั่นซะนั่นแหละ เอาอยากขอขอบใจจากใจอีกเทื่อนึงขอขอบใจหลายๆเด้อหมดทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย.